อาจารย์ว่ามีเหตุผลสำคัญสำคัญอย่างน้อยสี่ข้อนะ ข้อแรกก็คือว่าคนไทยยังสูบบุหรี่สูงอยู่นะสูงยังไงจริงๆอ่ะถามว่าลดลงไหมลดลงนะการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยปีล่าสุดสองห้าหกสี่นะคนไทยร้อยคนสูบบุหรี่ สิบเจ็ดจุดสี่ ประมาณสิบเจ็ดคนเนาะสิบเจ็ดคนกว่าๆเทียบกับเมื่อสี่ปีที่แล้วคือปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยคนไทยร้อยคนสูบบุหรี่สิบเก้าคนเนาะแต่ถ้าเราดูเฉพาะเพศเนาะเพราะผู้ชายเนี่ยสูบบุหรี่มากกว่าผู้หญิง ผู้ชายไทยปีหกสี่ร้อยคนสูบบุหรี่ประมาณสามสิบห้าคนนะ สามสิบสี่จุดเจ็ด ก็สามสิบห้าคนผู้หญิงก็สูบ ลดลงผู้หญิงน้อยนะคะผู้หญิงสูบไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ดีแล้วก็ปีหกสี่ที่บอกว่าผู้ชายไทยร้อยคนสูบบุหรี่สามสิบห้าคนน่ะก็ลดลงจากปีหกสิบที่สูบถึงสามสิบแปดคน ถามว่าเยอะไหมคนไทยผู้ชายไทยสูบบุหรี่เนี่ยตั้งร้อยคนสูบสามสิบห้าคนก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะแล้วเมื่อกี้ที่น้องก้อยบอกอ่ะโดยเฉพาะกลุ่มวัยแรงงานก็คือพวกเราทุกคนแหละที่อยู่ในวัยแรงงานอ่ะเฉลี่ยแล้วนะคะปีหกสี่เนี่ยกลุ่มตั้งแต่อายุยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้ายังเป็น ผู้ใช้เป็นผู้ที่แบบอยู่ในวัยแรงงานอยู่เนี่ย ร้อยคนสูบบุหรี่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคนอันนี้ทั้งสองเพศนะเฉลี่ยของประเทศอยู่ที่สิบเจ็ดคน สิบเจ็ดจุดสี่ คนก็คือวัยแรงงานยังเป็นวัยที่สูบบุหรี่สูงที่สุดเนาะตอนนี้ พอสูบบุหรี่สูงแล้วเรามาดูซิคนที่ป่วยและตายจากสูบบุหรี่ในประเทศเนี่ยเท่าไหร่นะคะ เราเฉลี่ยแล้วโควิดว่าเยอะนะแต่คนเสียชีวิตเนื่องจากสูบบุหรี่นะเฉลี่ยแล้วประมาณปีหนึ่งประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคนนะแล้วคาดว่านี่เสียชีวิตนะแต่ถ้าป่วยเป็นสิบเท่าก็ประมาณเจ็ดแสน เจ็ดแสนกว่าคนที่ป่วยเนื่องจากโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ ซึ่งเรื่องพวกนี้แปลว่าอะไรคะนอกจากตัวบุคคลน่ะเราต้องเสีย ค่ารักษาพยาบาลนะเฉพาะบุคคลคนหนึ่งอะถ้าป่วยแล้วรักษาเต็มที่เนี่ยเขามีการศึกษานะเฉลี่ยเนี่ย รักษาต้องใช้ประมาณคนละตั้งสองล้านคนไอ้สองล้านบาทได้เนาะแล้วประเทศเนี่ยเสียค่ารักษาพยาบาลเนี่ยสำหรับรักษาผู้ป่วยเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งประมาณแสนแสนสี่หมื่นล้านนะตัวเลขที่อาจารย์โชว์ในนั้นนะเนาะ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องทำเรื่องของการควบคุมยาสูบอย่างจริงจังเราทำหลายเรื่องนะแต่องค์การอนามัยโลกแนะนำนะว่ามาตรการภาษีเนี่ยเป็นมาตรการที่ดีที่สุดในการลดการสูบบุหรี่ ดีที่สุดในการควบคุมยาสูบน้องก้อยโชว์สไลด์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นกราฟที่องค์การอนามัยโลกเขาเขาใช้บ่อยนะก็คือเราจะเห็นได้ว่าสีแดงนี่เป็นระดับภาษีนะ กราฟต่อไปนะคะสไลด์ต่อไปนิดนึง ถ้าเราภาษียิ่งขึ้นเนี่ยจำนวนคนสูบคนตายเนื่องจากการสูบบุหรี่เนี่ยจะลดลงเนาะโดยเขามีงานวิจัยนะคะงานศึกษาทางระบาดวิทยาเนี่ยเขาพบว่าถ้าเพิ่ม ราคายาสูบขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสามารถลดการสูบบุหรี่ได้ลงร้อยละแปดนะในประเทศที่มีรายได้ต่ำแล้วก็รายได้ปานกลางเนาะแล้วนอกจากนั้นน่ะมันลดการสูบบุหรี่มันทำให้รัฐมีรายได้เพิ่มขึ้นสังเกตไหมคะอาจารย์ขีดเส้นใต้นะว่าขึ้นภาษีแล้วราคายาสูบจะต้องเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะว่าเมื่อปีหกสิบเนี่ยเรามีการปรับโครงสร้างภาษีไปแล้วเนาะกรมสรรพสามิตเป็นผู้ปรับนะคะไม่เกี่ยวกับทาง กระทรวงสาธารณสุขหรือทางภาคสุขภาพของเราเขาปรับของเขาเองก็พบว่าพอปรับภาษีปีหกสิบน่ะ เฮ้ยมันไม่ได้ทำให้ราคาบุหรี่มันลดลงเท่าที่ควรนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่แบบการสูบบุหรี่จะลดลงรายได้ของประเทศก็จะน้อยลงนะคะ จากการขึ้นภาษีครั้งนั้นซึ่งไม่สามารถทำให้ราคาบุหรี่ต่ำลงเพราะฉะนั้นมันเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องปรับโครงสร้างภาษีในปีหกสี่ก็คือเมื่อหนึ่งตุลาที่ประกาศใช้แล้วนะคะนี่คือทำไมเราถึงต้องปรับภาษีแต่ปรับแล้วเป็นอย่างไรปรับขึ้นเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวจะให้อาจารย์หมอเกตเนาะซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการคำนวณเรื่องภาษีเนาะแล้วก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะคะนะคะน้องก้อยจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ
อันนี้ชัดชัดเจนเลยค่ะอาจารย์ก็คือจริงๆเรื่องของเหตุผลว่าทำไมถึงถึงต้องมีการขึ้นภาษีบุหรี่จริงๆเมนหลักไปเรื่องของสุขภาพของประชาชนและที่สำคัญก็คืออะไรเขาเรียกการสูญเสียเรื่องของการรักษาการเสียชีวิตของคนก็คือของประชาชนในประเทศไทยนั่นเองซึ่งอันนี้มันเป็นเมนเมนหลักที่สำคัญเนาะ
ใช่ ค่ะ